ด่วนมากกรมอุตุเผย ห้าสิบสี่ จังหวัด ฝนตกหนักใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ปลายเดือนนี้หนักแรงทุกภาค พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิดาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากในช่วงนี้ รวมถึงปลายเดือนนี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักเข้ามา ในหลายพื้นที่ โดยจะเริ่มจากภาคใต้ และกระจายตัวมาที่ประเทศไทยทางตอนบน พื้นที่ฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงภาพข่าวน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่เสี่ยงสีแดงสีเหลืองจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม แจ้งเตือนเฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก จากในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเผย ห้าสิบสี่ จังหวัด รวมถึงแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ ในช่วงนี้ฝนตกเข้ามาได้บ้าง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ยังคงเป็นบางจุด เป็นบางพื้นที่ ตกเป็นหย่อมๆ และฝนที่ตกโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามแนวของร่องมรสุม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ โดยเฉพาะนะครับในช่วงนี้ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ เป็นกำลังปานกลาง รวมถึงมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุม จึงทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงภัยที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่าน แพร่ พะเยา เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส เฝ้าระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝน สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม บึงกาฬ หนองคาย เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ อ่างทอง สิงห์บุรี ตาก ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ภูเก็ต สตูล นครสวรรค์ สุพรรณบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี น่าน แพร่ พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เฝ้าระวังฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ ซึ่งฝนตกหนักฝนตกหนักมากก็เป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับ ฝนไม่มาก ดังนั้นในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่ค่อยดีนัก และหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ มาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน โดยประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา หลังจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตสภาวะอากาศอย่างใกล้ชิดส่วนในด้านของเปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้ มากที่สุดจะอยู่ที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนฝนในทุกวัน ก็มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้น โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยในวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดฝนตกหนักบริเวณพื้นที่น้ำตกหมอกฟ้า ดอยสุเทพ ดอยปุย ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ขอแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ งดเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้ว เมื่อวานนี้ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่การเกษตร ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ได้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน ทำให้เกิดน้ำท่วม ดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน แหล่งชุมชนและพื้นที่การเกษตร ขอบคุณที่มาจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ต่อไปนี้จะพาไปดูด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ในวันนี้ ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศรีประจัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สุพรรณบุรี เก้าจุดเจ็ด ท่าช้าง สิบจุดหก อ่างทอง สิบจุดเจ็ด วงเวียนสระแก้ว สิบ และขอนแก่น เก้าจุดแปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ นครสวรรค์ สี่จุดสี่ ไผ่สาลี เก้า บ้านตะขอ แปดจุดหนึ่ง บ้านปลาง เจ็ดจุดเจ็ด บัวใหญ่ หกจุดหก บ้านประทาย หกจุดเจ็ด พิมาย เจ็ดจุดสอง คูเมือง เจ็ดจุดหก นาเชือก แปดจุดหนึ่ง มหาสารคาม เจ็ดจุดเก้า กาฬสินธุ์ แปดจุดแปด บ้านกระบาก เจ็ดจุดเจ็ด บ้านเด็ดอุดม เจ็ดจุดสอง บ้านคำชมพู เจ็ดจุดแปด นามน เก้าจุดหนึ่ง กุฉินารายณ์ แปดจุดหก โพชัย แปดจุดเจ็ด โพนทอง เก้าจุดสอง บ้านแดง แปดจุดสี่ เสลภูมิ เก้าจุดหก ทรายมูล แปดจุดสี่ ยโสธร หกจุดห้า เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ น้ำสม เจ็ด เวียงจันทร์ เจ็ดจุดหก อุดรธานี เจ็ดจุดเก้า พรเจริญ สิบเอ็ดจุดเก้า นาวาด เจ็ดจุดสอง ท่าแขก เจ็ดจุด สี่ และหลังเที่ยงคืนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงบ้าง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ